วันที่เช้าวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ครับ
มา
มาที่อ่างเก็บน้ำคลองหาดส้มแป้นนะครับ
อีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูก
ก็ผมมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ สวยงามบ้านพักสวยงาม
นู่นดู
อันนี้มาเที่ยวด้วยกันนะครับ
อ่ะ
รวมอายุแล้วไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> ยังไม่เท่าไหร่ไม่ถึงพัน
นะ
<laughs> ให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่นะเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นนะครับ สวยงามยิ่งใหญ่
อ่างเก็บน้ำคลอง
ก็ สวยงามสวยงาม บางส่วนเขาก็กำลังทำอยู่นะ กำลังทำอยู่ นี่น่าจะเป็นบ้านพักพวก พนักงาน และก็เจ้าหน้าที่ ตรงส่วนที่ขับผ่านมาประมาณแถวนู้น เห็นกำลังขุดขุดทำทำอยู่เลยนะครับนี่ สวยงามจริงๆนะ ก็ ช่อง YouTube พี่โชคได้มาเที่ยว ตรงนี้คือจังหวัดระนองนะครับ จังหวัดระนอง อยู่ตำบลอำเภออะไรเดี๋ยวถามอีกทีนึง ตรงนี้ตำบลอำเภออะไร หาดส้มแป้นทั้งคู่เลยเหรอครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง เจเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
อืม
ถามพี่ปุ๊หน่อยครับ ไม่ไปร้องเพลงเลยครับ พี่ปุ๊อัญชลีป่ะครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ เห็นแล้วรู้สึกไงบ้าง
โอ้ยสบายตาสบายใจ
สบายตาสบายใจ มันรู้สึกเหมือนยิ่งใหญ่ดีเนาะ
อืม
อยู่ท่ามกลางขุนเขาแมกไม้น้ำ เคยคิดจะลงไปว่ายน้ำเล่นบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ได้แต่โดนจับ
อ๋อเหรอครับเขามีกฎเหรอครับเฮียรู้สึกไงบ้างครับเฮีย
ก็ดีก็เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
ครับ
เขื่อนในประเทศไทยนี่
ก็เป็น อ่างเก็บน้ำ
ไม่มีทุกจังหวัดเนาะ
แล้วมันก็เป็นอ่างเก็บน้ำอันนี้ใช้น้ำสำหรับในเมือง
ครับ
ระนองด้วย
อ๋อ เป็นแหล่งผลิตน้ำของเมืองระนอง
น้ำประปา
อ่า
ครับ อะไรครับ พี่หมดอะไรครับ
ของการประปาส่วนภูมิภาคระนอง
อ๋อ
ผลิตน้ำประปา
ครับครับ แล้วแจรู้สึกไง <laughs> เห็นเป็นวิกลุ่ม มันเหมือนเป็นเขาเล็กๆนะ หินเล็กๆ ซึ่งเขาเก็บเอาไว้ แสดงว่าเกอก็เข้าใจทำเนี่ย นะเขากำลังขนเนี่ยไปก่อสร้างอะไรเนี่ย
เย็น
จริงๆข้างล่างนี่ก็ลงไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ถูกต้องใช่ไหมแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ใช่ก็เขาคนก็มาท่องเที่ยวพักผ่อน
ก็เป็นส่วน
อ๋อ
ทำเป็น
แต่วันนี้ก็วันที่
ข้าวนั้น
7 ธันวาคม 63 มันเป็นช่วงของ
ตอนนี้เขา
โควิด จะมาระบาดรอบ 2
ไม่นะสันเขื่อน
แต่ระนองนี่
แต่เส้นนู้นก็มีตังอยู่แล้ว
ไม่น่าจะมีนะ
นั้นมีอยู่แล้วแต่เดิมก็มีอยู่แล้ว
ตอนนั้น ที่พกพามาเนี่ยแล้วก็ไป
เดี๋ยวถามคนพื้นที่หน่อย
ตอนนั้นเขา
ถามคุณปิ๊บปุ๊นิดนึงเรื่องโควิดนี่แถวนี้มีไหมครับระนองเคยตรวจเจอไหม
ยังไม่มียังไม่เคยเจอเลยนะตั้งแต่มันยังไม่มี
ไม่เคยเจอเลยทั้งที่ไปตรงอ่าวอันดามันก็ใกล้พม่า
รู้สึกตั้งแต่
อืม
แต่ไม่มี
ตั้งแต่เริ่มเลยไม่มี
เริ่มเลยไม่มีคนติดโควิด
อ๋อและแรงงานพม่าในระนองเยอะไหมครับ
เยอะเยอะแบบเยอะกว่า
โดยมากเขาเข้ามาทำอะไรกันนะทำงานอะไรกัน
เยอะกว่า ประชากรของคนไทย
มีโรงงานเยอะไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็มาเป็นแม่บ้านมาเป็นลูกจ้างเรือประมงแล้วก็ไอ้ทำงานที่ท่าเรือแบบ
อ๋อเป็นแม่บ้าน
อะไรอะไอ้ท่าเรือพวกคัดปลาคัดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อทำพวกประมง
แล้วก็เป็นแม่บ้านก็มี
แล้วถ้านครปฐมมันจะมีโรงงานสับไก่ทำไก่อะไรอะไรที่นี่มีไหมครับ จะเป็นปลาซะมากกว่าเพราะว่าใกล้ทะเล
ไม่มี เป็นปลาเป็นพวกไอ้ประมงมากกว่า
ครับครับ มีอะไรฝากถึงแฟนคลับช่องริโชคบ้างครับเชิญครับคนระนอง แรงใต้เลยแรงใต้
ก็อยากจะให้คน มาเที่ยวจังหวัดระนองอะนะฮะเพราะว่าจังหวัด
ครับครับนี่หันทางนี้หันมาจะได้เห็นเขื่อน
นี่ออก YouTube เหรอ
ใช่ใช่ <laughs> พูดเลยครับพูดเลยครับ
ก็อยากให้คนมาเที่ยวจังหวัดระนองอ่ะจังหวัดเล็กๆแต่ว่าอากาศดีอาหารอร่อยค่าครองชีพก็ถูกกว่านะเป็นจังหวัดที่ฝนเยอะแต่ว่าก็โชคดีที่ว่ามันไม่ท่วม
ครับ อืม
ส่งให้
จะเป็นจังหวัดที่น้ำไม่ท่วมแต่ว่าฝนตกเยอะมาก
ครับ ครับ
สมจิตดู
แล้วถ้าเกิดมีคนไทยแบบว่าเดี๋ยวจะหาตั้งรกรากแล้วจะเชียร์มาอยู่ระนองไหมครับคนระนอง
ก็เชียร์เลยมาเลยค่ะ
เพราะอะไรถึงอยากให้มาอยู่ที่นี่เพราะอะไร
ก็เป็นเมืองที่สงบอะนะฮะอย่างบ้านพี่นี่ขโมยอะไรไม่มีเลยนะ
อืม
เนี่ยของบางทีเปิดบ้านทิ้งกันไว้เป็นวันก็ไม่มีใครเข้ามาขโมยของอ่ะ
ครับแล้วที่จังหวัดนี้คือค่อนข้างจะอยู่บนเหมือนเชิงเขาภูเขาเป็นที่สูง
ใช่ มันที่สูงจังหวัดระนองมันที่สูง
ไม่เคยมีน้ำท่วมเลยเหรอครับ เคยมีบ้างไหมหรือว่าท่วมแป๊บเดียวก็ไป
มัน เออใช่ท่วมสัก
มันไม่นาน
เออไม่นานพอถ้าฝนหยุดตกสักชั่วโมงมันก็ไปหมดละ
เคยท่วมหนักๆสุดนี่ตั้งแต่พี่เคยอยู่หรือได้ยินคนเมืองระนองคือพี่ปูนี่เขาก็เดี๋ยวจะบอกว่า
ก็มี ท่วมแต่เป็น
เขาไปเรียนในกรุงเทพใช่ไหมครับจบม.
อืม
เกษตรแล้วก็ทำงานในกรุงเทพอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม ใช่ก็ไม่ได้
แล้วไม่ทราบว่าช่วงที่เราไม่อยู่ตั้งแต่เราเกิดมาจนปัจจุบันเนี่ยได้ยินข่าวน้ำท่วมระนองเนี่ยมากสุดแค่ไหนสูงแค่ไหน
อยู่บ้าน คือมันท่วมแค่บางจุดเท่านั้นเอง
ท่วมบางจุดอ๋อ
บางจุด เป็นบางจุดที่เป็นอาจจะอยู่ริมคลองหรือที่ลุ่มอะนะฮะอาจจะอย่างที่บอกอะว่าพอ ฝนหยุดตกสักชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็เริ่มยุบละ
ครับ
มันไม่ได้แบบขังนานหรือแบบท่วมเป็นบริเวณกว้างอะไรมาก
แล้ว อยู่ใกล้ทะเลไม่มากแต่สูงเรื่องของสึนามิอะไรไม่น่ากลัว
เป็นที่สูง อืม
มันไม่น่าจะถึง
สึนามิเคยมีแต่ว่ามันไม่ถึงข้ามมาตัวเมืองมันไปอยู่แค่แหลมสนอะตอนนั้นจะโดนสึนามิ
เหรอครับแล้วตอน
แต่ว่าไม่เยอะ
ปีที่โดนนั่นมันร้ายแรงแค่ไหนมีคนถึงตองถึงตายอะไรไหม
ก็ ไม่เยอะนะระนอง ระนองมีตายบ้างแต่ว่าไม่เยอะไม่ถึงหลักร้อยนะคนตาย
บ้าง มันเป็นแค่ปลายปลายคลื่น
ปลายๆไป
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ ก็ให้ดูธรรมชาติต่อนิดนึง ต้นไม้ยังค่อนข้างเยอะนะไอ้ลูกนั้นนี่ก็เต็มเลยนะเขียวชอุ่ม สวยงามมาก อันนี้นะครับ มาทัวร์ชุดนี้กับพี่ชายพี่สะใภ้พี่สาวนะครับ ผมสิทธิโชคเบญจชยะ ก็ให้ดูประมาณนี้นะ อากาศสดชื่นมากเลย อากาศสดชื่นเย็นสบายสุดๆ มีความสุขมาก ก็ถ้าใครได้มาพักสักคืนผมได้พักไปแล้วนะครับ1 คืน ประมาณตรงนู้นเนี่ยนะครับ ตรงนู้น เย็นสบายได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็วิวสวยมากๆ วิวสวยมาก ก็ถือว่าไม่ถึงกับสูงมากกำลังดีนะครับ ชื่อเต็มๆของที่นี่คืออ่างเก็บน้ำคลองหาดส้มแป้นนะครับ หาดส้มแป้น นี่นะ มาเที่ยวกันได้นะครับ มาเที่ยวเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปถามกันว่า มีเก็บค่าบริการอะไรไหม โอ้ยลมเย็นดีมากเลย ตรงนู้นวัดอะไรครับ วัดอะไรครับ วัดหาดส้มแป้น เมื่อวานมีชาวบ้านครับ
จริงๆอะ จริงๆมีทะเลหมอกนะข้างบนน่ะขึ้นไปข้างบนประมาณ500 เมตรอะจะเห็นทะเลหมอก
อ๋อ
คือจะเห็น
มันจะมีเฉพาะช่วงเช้า
หมอก ใช่แต่ว่าแต่ช่วงนี้ไม่มี
ๆครับ
ถ้าบางครั้งถ้ามีหมอกเยอะๆนะ เนี่ยขาวหมดเลย
ครับครับ
แล้วเราขึ้นไปข้างบนน่ะเราจะเห็นเป็นหมอกหมดเลย
ผมถามน้องชายพี่ปุ๊เขาบอกว่า
แต่ว่า
ถ้าวันไหนร้อนมาก หรือฝนตกมากอีกวันหนึ่งหมอกจะเยอะ
แล้วตรงทางนู้นน่ะเอาเห็น
หมอกเยอะเยอะ
ครับครับ
เขื่อน อันนี้คือเขื่อนแล้วอันนี้อะไร
แต่ว่าเมื่อเช้าที่ผมมาเนี่ย
น้ำ อ๋อจากเขื่อนไหลมา
ก็ เมื่อคืนอากาศสบาย ตอนนี้มันก็ คือประเทศไทยวันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 2563 เพิ่งผ่านมรสุมไปน้ำท่วมนครศรีธรรมราชแล้วลงไปทางใต้นะครับ ก็คือตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายดี พอมาตรงนี้เมื่อเช้าก็เลยไม่มีหมอก ผมก็ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวลงช่อง YouTube Richok ให้ดูด้วยนะ แต่ว่าก็ชอบคือว่าเวลาถ่ายภาพเนี่ยมันก็จะได้เห็นภูเขาเห็นดวงอาทิตย์ แล้วก็เห็นต้นไม้นะครับ ถ้ามีหมอกก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็จะรอพระอาทิตย์ขึ้นจนหมอกสลาย มันถึงจะเห็นธรรมชาติวิวต่างๆ แต่วันนี้ก็เห็นเยอะดีนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีความสุขกับสิ่งที่ผมได้พามาเที่ยวชมนะ
เวลา
ส่วนวัดส้มแป้นนั่นเขาก็
เขาดาวเขาดาวที่นี่กันแหละ
มีชาวบ้านบอกว่า
เนี่ยตรงลานปูนอ่ะ
นี่ตรงที่เขื่อนอ่างเก็บน้ำ
เขาบอกผมว่า
ปีใหม่อะเขาเขาดาวที่นี่
ในวัดเนี่ยก็จะมี
ที่จะมา
ปลาพวงเยอะสวยงามคือมันจะเป็นแบบน้ำที่มาจากน้ำตกอะนะ
เกือบถึงดอยใช่ไหม ปลูกอะไรนะยางพารา
ใช่ใช่
สวยงาม
ปลูก ตรงนั้นก็ยางพาราเหมือนกันมั้ยหรือเป็นแปลงนะเนี่ยรอบหมดเลย
ใช่ ปีใหม่เขาจะมาเข้าดาวที่นี่กันเนี่ย
เหรอครับ
เห็นไหมลานปูนตรงนั้นอ่ะ แล้วก็นี้เขาจะกางเต็นท์นอนกันตรงริมอ่าง
อ๋อ ครับบอกตรงนี้เขาดาวกันตรงนี้
จุดพลุ
อ๋อแล้วนั้นเป็นเลย
ครับ
มีร้านค้า
แล้วนอกจากเขาดาวเขามาจัดงานอะไรกันอีกปะ
ก็จะมีงานเขาดาวงานปีใหม่แล้วก็มีขี่แข่งจักรยาน
อื
อ๋อ
เนี่ยเส้นทางแข่งจักรยานเหมือนกัน
มนะ เออใช่
จริงๆ ถ้ามีกิจกรรมติดต่อที่เฮียครับตรงนี้หน่วยงานอะไรดูแล
ตรงนี้มันเขตของกรมชลประทาน
กรมชลประทาน
สามารถขอใช้ที่ได้
ได้ต้องคุยกับเขาเขามีแข่งจักรยานอยู่เรื่อยๆนะ
ก็น่าจะได้
อืม
จักรยานภูเขาอ่ะ
ครับครับ ครับ
เออ
ก็ใครดูช่อง YouTube Richok ก็อยากจะมาเช่าจัดกิจกรรมอะไรมาที่นี่ได้เลยนะครับ
อืมอากาศดีมาก
มาที่นี่ได้เลย
แต่การล่องเรือเขาไม่ทำ
อากาศเย็นสบาย
ไม่ให้ค่ะ
ไม่ได้หรอกอ๋อเพราะมันเป็นน้ำประปา
ห้ามล่องเรือยังไม่ให้ล่องเรือ
น้ำประปา
ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะเป็นแหล่งน้ำประปาเลยไม่มีแพที่พักล่องเรือ
ครับ อื
แล้วอย่างนี้ชาว
พุ
ม
บ้านจับ
น้ำต้องสะอาดไง
ปลาอะไรก็ไม่ได้
อ๋อ
ก็มีนะเขาเลี้ยงปลากันน่ะ
มีไหมคะ อ๋อ
ปลาเลี้ยงได้
ก็เลี้ยงกันแล้วก็จับกันน่ะ
ก็โอเคปลาเลี้ยงได้
เหมือน
ปลากุ้งอะไรใช่ไหมคะ
ปลากุ้งอะไรเงี้ย
ให้สัมปทานมาทำได้
แต่ที่ท่องเที่ยวล่องแพตุงอันนี้ไม่เอาเ
อืม
ไม่เอา
พราะว่ามันต้องใช้น้ำประปาสะอาด
ครับ
อ่ะโอเค
ไปโอเคก็จบการพามาชมอ่างเก็บน้ำคลองหาดส้มแป้นนะครับเขาเรียกว่า อ่างเก็บน้ำ น้ำคลองไปสู่เมืองคนระนองนี่คือต้นกำเนิดของน้ำประปาเลยนะครับสวัสดีครับช่อง YouTube Richok ครับ
อะไรสาร กอง